เด็กชายสองคน ไอ้เกลี้ยง กับไอ้พัด เพื่อนซี้ที่เติบโตมาด้วยกัน มักเล่นซนในสวนยาง ไม่ว่าจะยิงนก หาปลา วันหนึ่ง พวกเขาชวนกันไปลงตาข่ายดักปลาที่หนองชุมแสง หนองน้ำกลางสวนยางที่ลือกันว่าปลาชุม แต่ก็มีเรื่องเล่าว่า เคยมีคนได้ยินเสียงกระโดดน้ำตอนตีหนึ่ง แต่ไม่เคยเห็นใคร ช่วงเย็นราว4 โมง ทั้งสองถอดเสื้อผ้าตามประสาเด็กประถม แก้ผ้าลงไปในน้ำที่ลึกแค่หน้าอก ตั้งข่ายดักปลาขนาด 4 เซนติเมตร ล้อมรอบต้นชุมแสงใหญ่ ใช้ไม้ไผ่ปักยึดเชือกไว้ทั้งสองฝั่ง ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จ แล้วกลับขึ้นฝั่งนัดกันว่าจะกลับมาเก็บปลาในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น เช้าวันถัดมา ไอ้เกลี้ยงไปปลุกไอ้พัด พวกเขารีบลัดเลาะสวนยางไปยังหนองชุมแสง ระหว่างทางเจอพี่แวว คนกรีดยางที่พูดลอยๆว่าระวังผีพลายด้วยนะ คำพูดนั้นแม้ฟังดูเหมือนล้อเล่น แต่ไอ้พัดกลับรู้สึกขนลุก ส่วนไอ้เกลี้ยงยังคงใจกล้ารีบบอกให้ไปกันต่อ ก่อนปลาจะพองจนทำแกงไม่อร่อย ถึงหนองชุมแสงตอน7 โมงเช้า ทั้งสองถอดเสื้อผ้าอีกครั้ง เตรียมตัวลงไปเก็บข่ายที่ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แสงแดดยามเช้าส่องลอดยอดยาง ตัดกับน้ำที่สงบนิ่ง ไอ้เกลี้ยงลงน้ำไปปลดไม้ไผ่ด้านหนึ่ง ไอ้พัดลงอีกฝั่ง แต่ขณะดึงข่ายกลับพบว่ามีอะไรบางอย่างดึงไว้ ใต้น้ำ แรงตึงผิดปกติ ราวกับอะไรบางอย่างกำลังเกาะอยู่ที่ข่าย ไอ้เกลี้ยงออกแรงดึงข่าย แต่เหมือนถูกรั้งไว้ สายตาเขากวาดไปตามผิวน้ำ ก่อนจะเห็นฟองอากาศผุดขึ้นช้าๆ เหมือนมีบางอย่างหายใจอยู่ใต้นั้น
มึง มาช่วยกูหน่อย
ไอ้เกลี้ยงร้องเรียก ไอ้พัดเดินลุยน้ำไปช้าๆ พลางสบถ
ติดตอไม้หรือเปล่าวะ
แต่ทันใดนั้นเอง เสียงน้ำ ชัวดังขึ้นอย่างแรง ข่ายที่เคยตึงถูกกระชากจมลง พร้อมมือเลอะเลือน สีซีดขาว ผอมแห้ง โผล่ขึ้นจากน้ำ เด็กทั้งสองผงะถอยหลัง จ้องตาค้าง เสียงครางต่ำแผ่วๆ ดังมาจากกลางหนอง
กวาของกู วิ่ง ไอ้พัด วิ่ง
ไอ้เกลี้ยงตะโกนสุดเสียง ทั้งสองกระโจนขึ้นจากน้ำเปลือยกาย หันหลังวิ่งตะกุยตะกายกลับขึ้นตลิ่ง เสียงฝีเท้าน้ำดังซ่าๆ ไล่ตามมา เหมือนมีบางอย่าง เดินได้ในน้ำ พอถึงตลิ่ง พวกเขาคว้าเสื้อผ้าได้แค่คนละชิ้น ก็วิ่งป่าราบ เสียงหัวเราะหญิงสาว ดังแว่วแทรกมาในอากาศ เย็นเจี๊ยบ ใครเอาข่ายมาวางในที่ของข้า ทั้งคู่วิ่งไม่หยุด หอบจนแทบขาดใจ กลับถึงบ้าน ไอ้พัดตัวสั่น ไอ้เกลี้ยงหน้าซีด แม่ของไอ้พัดถาม ไปทำอะไรกันมา หน้าเป็นขี้เถ้าเลยลูก พวกเขาไม่กล้าบอก จนหลายวันต่อ มีข่าวจากน้าแถวนั้นว่า หมอตำแยแก่ในหมู่บ้าน เคยเล่าว่า หนองชุมแสงเคยมีหญิงสาวคนหนึ่ง จมน้ำตายที่นั่น เพราะถูกใส่ร้ายเป็นขโมยปลา ตั้งแต่นั้นมาใครลงข่ายผิดที่ มักเจอเรื่องประหลาด และข่ายของไอ้เกลี้ยง ไม่เคยลอยขึ้นมาอีกเลย
ว่ากันว่า ทุกเช้ามืด ก่อนแสงอาทิตย์จะทอแสงลงหนองน้ำบางคนที่ตื่นมาเก็บน้ำยางในสวนใกล้ๆหนองชุมแสง จะเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งข้างหนอง เอานิ้วเรียวๆลากปลายข่ายในน้ำเหมือนยังเฝ้าปลาที่ไม่มีใครกล้าแตะ เพราะมันไม่ใช่ปลาของใคร นอกจากของเธอ